ตู้ป๊อปคอร์นไฟฟ้าสีแดงเกรด A นะครับ ที่จะส่งถึงคุณแมนนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ขอเขียนติดแบบนี้นะครับ ใช้เมจิกเขียนนะครับ ลบเวลาลบก็ใช้แอลกอฮอล์ลบธรรมดานะครับ เพราะว่าจะได้รู้ว่าตัวที่ทดสอบให้กับตัวที่ส่งคือตัวเดียวกันนะครับ การใช้งานง่ายๆก็คือเปิดพร้อมกันสามตัวเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าผมผมปิดตัวท้ายไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ไปถึงไปถึงแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดนะครับเพราะตอนนี้ผมไม่ได้ดึงลงสุดเพราะมันมีสายรัดอยู่นะครับ ตัวนี้จะทดสอบ ความร้อนให้เฉยๆนะครับ ความร้อนก็จะเป็นเนยนะครับ อันนี้ผมใช้เนยทดสอบนะครับ ให้รู้ว่าหม้อมันร้อนแค่นั้นเองนะครับ อย่างอื่นก็ปกติ เวลาเปิดใช้งานก็เปิดพร้อมกันสามตัวนะครับ ตัวแรกจะเป็นตัว power ตัวสองจะเป็นตัวทำความร้อน ตัวสามเป็นตัวพาย ตัวพายคือตัวหมุนนะครับ เวลา ใส่ก็เปิดพร้อมกันเลยนะครับ แล้วใส่เนยเข้าไป อ่านี่นะครับ อันนี้หม้อร้อนนะครับอ่า ร้อนทั่วนะครับ อันนี้ใช้งานปกตินะครับ แล้วก็ตัวพายก็หมุนนะครับ แต่ว่าผมไม่ไม่เปิดพายนาน เพราะว่าผมยังรัดสายนี้อยู่นะครับ เวลาใช้งานจริงๆก็เปิดพร้อมกัน อันนี้ผมปิดก่อนนะฮะ เปิดพร้อมกันทั้งสามตัวนะครับ เวลาทำก็ใส่เนยนะครับ เนย เดี๋ยวผมมียี่ห้อเนยส่งให้นะครับ เอาใส่เนยเข้าไปก่อน พอเนยเริ่มละลายแล้วก็ใส่ข้าวโพดนะครับ ใส่ข้าวโพดเสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ โดยที่เปิดพร้อมกันสามตัวอยู่นะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ พอได้ที่นะครับ พอได้ที่มันก็จะเริ่มดันออกนะครับ เริ่มดันออกพอเสียงดันเริ่มเบาก็ปิดตัวทำความร้อนนะครับ ที่สำคัญนะต้องปิดตัวทำความร้อน แล้วก็ปิดตัวพายนะครับ หลังจากนั้นก็เปิดฝาขึ้นมา แล้วก็ยกฝาหม้อปิด นะครับ แล้วก็กดเทลงนะครับ เทลงก็คือกดแล้วก็เทลงได้เลยนะครับ แต่ว่าตัวตัว power หรือตัวทำความร้อนนี้ไม่ต้องปิดนะครับ ต้องเปิดทิ้งไว้แบบนี้นะครับ เพราะถ้าไม่งั้นถ้าปิดแล้ว ข้าวโพด Popcorn มันจะนิ่มนะครับ มันจะเป็นโยโย่เลยนะครับ เพราะนั้นต้องเปิดไว้ต่อเนื่องนะครับ ในส่วนวิธีการทำนั้นเดี๋ยวผมส่งให้อีกคลิปนะครับ